สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้มีนิมิตใหม่ที่ดีเอาบุญมาฝากนะครับพิธีเททองฐานพระ วัดป่าโพธิญาณ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับชมไปด้วยกันครับอนุโมทนาสาธุสาธุร่วมกันนะครับเพื่อเป็นบุญกุศล งานนี้งานใหญ่ทีเดียวครับดูได้ที่แม่พิมพ์ครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ถอดแมสหน่อยนะครับ <laughs> ถอดแมสไหมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาตามสะดวกครับผม โอเคนะครับผม ครับอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับญาติสายบุญก็ได้นั่งตามลำดับ
ก็อย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการเมื่อสักครู่ท่านได้แจกแจงไปแล้ว
เพื่อ เป็นประธานบุญนะครับ เพื่อเป็นประธานในการ
นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฐานนะครับ
ขณะนี้ก็ เราจะมียอด มีอัตลักษณ์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
ก็จะหาเจดีย์ลักษณะนี้ได้น้อยนะครับแผงดอกบัวของเราก็เลย สร้างความภาคภูมิใจ
ขออนุญาตเลยครับผม
ทิ้งไว้ซึ่งเกียรติภูมิของพวกเรานะครับงดงามแห่งพลังบุญนะครับงดงามแห่งพลังบุญนะครับสูงที่สุด
ครับส่วนนี้ก็เป็น
งดงามที่สุดรวมไปถึง
รู้สึกจะเป็นยอดฉัตรนะครับพี่ๆเพื่อนๆยอดฉัตรนี้ก็เตรียมการไว้เพื่อจะเททอง
พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ นะครับซึ่งแต่ก่อนนี้
ลงไปนะครับผม
เดิมถ้าเราได้เนื้อโลหะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับณปัจจุบัน
นี้ก็เป็นประธานนะครับ
นะครับณปัจจุบัน เราสร้างพระเจดีย์ทรงปทุมนะครับมาประดิษฐานครอบไว้
อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุร่วมกัน
นะครับ ไม่เท่านั้น เรามี
นี้ก็เป็น
กุศลจิตนะครับสร้าง
ญาติสายบุญที่ร่วมบุญร่วมกุศล
ขนลุกเทวดาทั้งปวงนะครับเทวดาทั้งปวงชาวโลกทิพย์ไม่ว่าจะชั้นไหนนะครับก็จะมารับและร่วมโมทนากับเราแน่นอน
ครับส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนด้านฐานนะครับ ฐาน ที่บ่งบอกไว้ตามงานบุญนะครับ ฐานนี้ก็จะไปประดิษฐานอยู่ด้านบน วิหารหรือโบสถ์
นะครับขอกล่าวอ้างไปถึงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ณ
เจดีย์ครับเจดีย์ แก้ไขนะครับ ทั้งหมดนั้นจะมีอยู่
ผืนธรณีแห่งนี้นะครับถ้าเราปฏิบัติธรรมนะครับ
8 ฐานนะครับพี่ๆเพื่อนๆ
แล้ว
8ฐานส่วนเตาหลอมก็อยู่ด้านนี้นะครับ
ความเรียกว่าคุณธรรมของท่าน เข้มแข็งเราจะทราบว่าผืนธรณีแห่งนี้มีความเป็นมาเป็นไปที่
ส่วนด้านนู้นก็เป็นโบสถ์วิหารนะครับ
ยาวนานมากๆนะครับนับเนื่องมาตั้งแต่ก่อนกรุงรัตนโกสินทร์
วิหาร
นะครับพระอาจารย์ท่านเมตตาเล่าให้อาจารย์โอฟังว่า
พิธีงานนี้ใหญ่มากทีเดียวครับใหญ่ อนุโมทนาร่วมกันครับสาธุสาธุร่วมกันนะครับ
ณ สถานที่ที่เราสร้าง
เวลานั้นก็ยังมาไม่ถึงนะครับ
วิหารอเนกประสงค์ตรงนี้เนี่ยแหละครับเบื้องหลังอาจารย์โอเนี่ย
ญาติสายบุญก็ยังเดินทางมาไม่ถึงแต่ส่วนใหญ่
เป็นสถานที่ที่สร้าง
ทางเจ้าภาพ ก็เดินทางมาถึงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นะครับเรียกว่าโบสถ์
ก็เป็นนั่งตามอาสนะหรือตามตำแหน่ง
มัสยิด นะครับ แล้วก็
ที่จัดไว้แล้วนะครับผมสาธุสาธุร่วมกันครับ
พระอุโบสถ นะครับอย่างเมื่อคืนนี้อาจารย์มาอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เมื่อคืนนี้อาจารย์โอมาเตรียมนะครับเตรียมตัวออกโรงทานนะครับอาหารให้บุคลากรของวัดทาน
พิธีงานนี้ใหญ่ทีเดียวครับผม
รับรองนะครับ
ช่าง ก็อยู่ด้านนู้นนะครับ
กินเขาเรียกว่ากินสุกดิบกินก่อนงานแล้วก็รับโมทนาบุญ
ครับส่วนเบ้าหลอมเตาหลอมก็มีอยู่ทั้งหมด10 เบ้าหลอมด้วยกันทีเดียวครับ
เยอะมาก นะครับ รับจำนวนกันไม่หวาดไหว นะครับ
พี่ๆเป็นเพื่อนทุกท่านครับ
ถ้าท่านเชื่อในบุญ
10 เบ้าหลอมทีเดียวนะครับผม
ถ้าท่านเชื่อในกุศลกรรม
อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุร่วมกันครับ
อาจารย์ยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงในบวรพระพุทธศาสนา
ครับส่วนแม่พิมพ์ด้านนี้ไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวไทยจะไปถามครับ
ท่านจะเห็นว่า ได้มีแอบกันหมด
ไปถามช่างว่าเป็นแม่พิมพ์ของอะไรเป็นใบอะไรครับเป็นใบอะไรนะครับเดี๋ยวไปถามหาข้อมูลนะครับเดี๋ยวจะมาตอบคำถามกันนะครับว่าเป็นแม่พิมพ์อะไร
แต่ถ้าท่านที่นี่ อาจารย์จะมีความพิเศษ นะครับและ จากศีลถิ่นนี้นะครับก็จะมีวีรบุรุษใจชายเด่น
มีอยู่เยอะทีเดียวครับเยอะทีเดียว ช่างสวัสดีครับช่างสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนบุญถัดมาที่เราจะได้พบกัน
ช่างนี่มัน ส่วนนี้คืออะไรครับ
อ๋อบัวประดับฉัตรครับ
โดยพร้อมเพรียง
บัวประดับฉัตรทั้งหมดมีกี่เท่าไหร่ครับ
นะครับก็คือบุญ กฐิน
108ครับ
นะครับบุญกฐิน
108ชิ้นใช่ไหมครับ108อันฮะ
ซึ่ง กำหนดการที่ชัดเจนอีก
อนุโมทนาร่วมกับช่างนะครับช่างมาจากที่ใดเอ่ยครับ
พระเดชพระคุณเจ้านะที่
นครปฐมนี่แหละครับ
นครปฐมของลงหล่ออะไรครับ
สร้าง ในการทางโลกนะครับ
ชื่อลงหล่อ
จะแจก
ลงก็ทั่วไปครับรับมาทำงานกับวัดครับ
ลงหล่อทั่วไป ทำงานกับวัดด้วยนะครับผมอนุโมทนาร่วมบุญกับช่างด้วยสาธุสาธุครับ
นะครับ เราได้รับทราบกัน
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ในการจะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆทั้งหมด
ส่งขบวนกฐิน
108 ชิ้นทีเดียวนะครับ
วัดในวันหน้า
บัวประดับฉัตรนะครับผม
ก็กราบเรียนเชิญล่วงหน้านะครับท่านใดที่อยากจะแสดงเจตจำนงเป็นเจ้าภาพที่
ทั้งหมด 108 ชิ้น ภาพนะครับสาธุสาธุร่วมกัน เพราะเวลานั้นก็ยังมาไม่ถึงนะครับพี่ๆเพื่อนๆเวลานั้นก็รออยู่นิดนึงครับ
นะครับก็เดี๋ยวรอนะครับ การเข้าสู่
สังเกตได้ที่โต๊ะรับรองครับโต๊ะรับรองก็ยังว่างๆอยู่ครับ
พิธีการนะครับก็คือช่วงเวลาบ่ายโมง
เวลานั้นมาไม่ถึง
นะครับบ่ายโมง
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้หนุ่มหน้าดำกำแพงแสนด้วยนะครับผมสาธุสาธุ
เด้วยเหตุนี้คราวนี้
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีครับพี่น้องญาติสายบุญครับ
นะครับเป็นครั้งแรกหลังจาก
FC ถามช่องว่าช่องอะไรเอ่ยบอกไปแล้วนะครับผม
3 ปีที่ผ่านมา ครับ เวลาเจอกันก็ผมก็หากัน
บอกไปแล้วนะครับหนุ่มชุมชนคนหน้าดำ <laughs> ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับสาธุสาธุครับชมกำแพงแสนนะครับ
ด้วยความยินดีตรงนี้ก็จะมาเจอกันนะครับ นักน้องทองมาเจอ แล้วก็
ครับพี่ๆเพื่อนๆขณะนี้เวลาก็ได้แล้วครับ เป็นมงคลเลิศนะครับเป็นเวลาอันมงคลเลิศพิธีเริ่มแล้วครับ ฝ่ายช่างก็ได้ใส่ แผ่น หรือทองลงไปในเบ้าหลอมนะครับเพื่อหลอมเหลวให้เป็นน้ำ เพื่อจะนำไปเทในแม่พิมพ์นะครับพิธีเริ่มแล้วครับ ชมไปด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้ฝ่ายช่างก็ได้เริ่มเทแล้วครับ การเทครั้งนี้แก้ไขนะครับเป็นน้ำ ตะกั่วนะครับน้ำตะกั่ว โลหะตะกั่วนะครับผม เพื่อเทเป็นฐานนะครับสาธุสาธุร่วมกันครับ อนุโมทนาร่วม สาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆบางช่วงบางตอนไทยจะไม่ได้บรรยายไปตามคลิปตามภาพนะครับ ชมไปร่วมกันครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับวันนี้เราได้ร่วมบุญใหญ่นะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ทั้งหมดได้เทฐาน8ฐานทีเดียวครับ เยอะมากครับฐานใหญ่ งานนี้เป็นงานใหญ่ทีเดียวครับร่วมอนุโมทนาร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้ไทยด้วยนะครับเพื่อจะได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆวัดป่าปฐมโพธิญาณนี้ตั้งอยู่ที่ตำบล ทุ่งลูกนกนะครับอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับแวะไปผ่านมาเข้ามานมัสการหรือขอพรได้นะครับ ครับท้ายสุดท้ายไทยก็จะขอล่ำลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า จะได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญ ด้วยนะครับ ท้ายสุดท้ายขอล่ำลาไปก่อน ขอให้มีแต่ความโชคดีมีความสุขจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัย ตลอดปีตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสาธุสาธุไปแล้วครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า
นะครับประจำอำเภอ คลองหลวงในเป็นเพลง นะครับนกเขาอลูมิเนียมนะครับหล่อโลหะฉัตรขึ้นมหามงคล นะครับเมื่อตอนนี้นะครับได้เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อ